เอาละครับ ตอนนี้อยู่ช่อง Dogking TK นะครับ ซึ่งวันนี้เออเล่นแบบผีเหมือนเดิมครับ แมนดี้จะเป็นแมวมันแบบหนีหนีแบบ หนี คุณครูนะครับ หนีจากคุณครูนั่นแหละ อ่า ครูที่เข้มงวดแปลก นี่ไง อืม อู้ฟังนะ อืมนักเรียนทุกคนอืม เกรดของคุณต่ำมาก ซึ่งแสดงว่าคุณไม่ได้ทำงานหนักพอ ดังนั้นคุณทั้งหมดจะต้องอยู่ที่นี่ค้างคืนเพื่อเรียน เข้าใจไหมนักเรียนอ๋อ ไม่มีข้อแก้ตัว ไม่ออก ไม่งั้นจุดจุด <laughs> จุดจุดอะไรอะ ทีนี้ก็แย่ละ อืม ค้นหาหนังสือที่สูญหายไป หน้าหนังสือ โอ้ยเป็นไร โอ้ย หมุนสามสงสารเลยเมื่อกี้ อูซื้อมีดเพื่อฆ่าผู้เล่นคนใดหนึ่งคนได้ด้วยอะ โอ้โห ไหนดูซิเพื่อน ไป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  โอ้ ซื้อน้ำแข็งด้วยนะ ค้นหาหนังสือที่สูญหายไป โอ้ เพื่อนหาไวมากเลยดูดิ เหมือนจะเป็นหน้าหนังสือได้หายไปนะ คือให้เราไปค้นหาง่ายๆนี่ นี่ใช่ไหม ไม่ใช่ เออ ห้องนี้ล็อกอีก โถ่เอ้ย ล็อก ค่อยเดินไปครับ นี่หกทับแปดละ โอเค ใกล้ๆละ น่าจะใกล้ละ เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนหาแถวชั้นล่างดีกว่า ผมน่ามันอยู่แถวชั้นล่างแหละ ดูอยากส่งแล้วก็ อาจจะซ่อนอยู่ที่ไหนก็ได้นะ อันนี้คืออะไรเนี่ย ซื้อจัมป์ให้กับคน อืม โอเค ตอนนี้ก็เจ็ดทับแปดแล้ว เหลืออีกหน้าหนึ่งก็ สามารถ เล่นกัน ได้เลยใช่ไหม เออ อันนี้ก็ อะไรเต็มไปหมดเลย ดูดิ เออ ตอนนี้คือ หาไม่เจออะอีกหน้าหนึ่งอะ <laughs> ไม่รู้หายไปไหนนะอีกหน้าหนึ่งเนี่ย เฮ้ย นายเอาไปหรือเปล่า เอานี่ไงเจอแล้วนี่ไงใช่ไหมโอเค โอเค ต่อไปคืออะไร นำสมุด หนังสือสมุดไปที่โต๊ะ ศูนย์ทับหก อ๋อ ตกโต๊ะใช่ไหม โอเค หนังสือเรียนไปที่ห้อง อืม นี่ห้องเราอยู่นี่ เอาไว้โต๊ะครู อ๋อ ไว้โต๊ะนักเรียนนี่เอง วางหนังสือในห้องสมุดได้รับหนึ่งเหรียญ มีอีกไหมห้องนี้ อืม ใกล้ครบละ เหลือ เหลือ เหลือเล่มไหนมั่ง อ่า ครบแล้ว โอเค เติมพลังให้กับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า อ๋อ นี่ไง นี่ไง อ่า สวยเพื่อนเติมพลังเสร็จแล้ว นี่เอาการ์ดไปเติมพลังนะ เติมออกซิเจนเนี่ย ต้องมีออกซิเจนด้วยเนี่ย โอ้ ซื้อมีด กินอาหาร จาก อ๋อ เหมือนจะห้องครัวใช่ไหม อืม อันนี้เป็นอะไรอาหารไหนดูสิ เอ้า อ๋อ เพื่อนเรากินไปแล้ว โอ้ เขาบอกให้รีบไปเรียน โอเค เราต้องรีบไปนะ เผื่อครูวิ่งมานะ ต้องรีบไปก่อน รีบไปก่อน โอ้ รีบไป รีบไปเพื่อน อ่ามาตอนนี้เราก็นั่งโต๊ะเป็นที่เรียบร้อย นี่ไงเพื่อนมาแล้ว อู้เพื่อนไปนั่งโต๊ะเลย นั่นแหละ เฮ้ย อยู่ไม่นั่งโต๊ะ เฮ้ยทำไมใส่แว่นเดินอะ ไหนมาเลย หากคุณไม่ได้เรียน เมื่อ โอ้เมื่อคุณมาคุณจะตาย หากคุณไม่ได้น้ำคุณจะตาย หากคุณไม่ได้กินเบอร์เกอร์คุณจะตาย บางครั้งคุณต้อง อะไรเนี่ย เข้าห้องน้ำใช่ไหมไม่งั้นคุณจะตาย ใครใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเชื้อเพลิงโรงเรียนจะระเบิด และคุณจะตาย โอ้มีแต่ตายอย่างนั้นเลยอะ <laughs> คือต้องเติมแก๊สด้วยนะไม่งั้นโรงเรียนเราจะระเบิดอะ <laughs> โรงเรียนจะระเบิดเลยอะ แล้วออกซิเจนเราก็จะหายใช่ไหม เออ อืม กินน้ำก่อน ตอนนี้แคมป์กินน้ำก่อน แล้วก็ขึ้นไปกินเบอร์เกอร์ข้างบนใช่ไหมโอเค โอ้ห้องนี้ล็อกก็ เอ้ครูจะมาผ่านห้องไหนนะ เออ เฮ้ย เฮ้ยทำไมไฟมันกระพริบอะอย่าบอกนะครูมาเฮ้ยวิ่ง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 เฮ้ยครูมาครูมา สวยแล้วครูมาแล้ว อืมครูมาได้ทันเวลามากครับยังไม่ได้กินเบอร์เกอร์เลยแล้วดูว่าความหิวโอ้ตายแน่เลยโอ้ตาย โอ้ไปตามใหม่กัน อ่ามาคืนที่สิบสองเหมือนเดิมเลยนะอยู่รอดถึงหกโมงเช้าตอนนี้สิบสองนาฬิกาแล้ว สองนจุด เออ ว่าไงโอ้โหครูยืนตีอยู่ โอ้ย ครูไปได้เร็วครับ ครูครับไปได้เร็วครับผมกระหายน้ำครับนั่นแหละ นั่นแหละครู เอครูกลับมาหรือเปล่า เออ นี่ก็รอไปครับ อ้าวหนึ่งหนึ่งนี่แล้วเหลืออีก จนกว่าจะถึงหกโมงเช้าแล้วกินน้ำกับกินข้าวแล้วก็เติมออกซิเจนเพื่อ การอยู่รอดถึงคืนต่อไปอ่ามาตอนนี้ก็เติมออกซิเจนกันครับ อืมกดเติมไปเลยนั่นแหละ เอาการ์ดมาอีกเติมไปอีกเติมให้เต็มถังเลยครับ จะได้ไม่ต้องมาเติมบ่อยๆนะอืม อ่ะก็แวะมากินน้ำกันหน่อยครับ ครูใกล้มาเองเนี่ย แย่นะผมว่าอืมแวะกินน้ำกันหน่อยแล้วก็ขึ้นไปเอาแฮมเบอร์เกอร์มากินกันดีกว่านะเพื่อจะได้อิ่มท้องจะได้ความหิวเพิ่มขึ้น อ่าครูมาครูมาวิ่งวิ่งวิ่งครูมา ครูมาอีกแล้วโอ้ยครู ครูใจเย็นครู <laughs> ผมขอกลับไปอ่านหนังสือก่อนโอเค อืม อืมครูครูเดินมาแล้ว อืมมีนักเรียนคนไหนมันแอบออกไปไหมเนี่ยอุ้ยปวดอึโอ้ยสวยแล้วปวดอึ <laughs> เอ้ยครูครับไปครับผมปวดอึครูไปไปครู เออครูไปยังไงทุกคนทุกคนว่าครูไปยังผมว่ามันเดี๋ยวมันวนกลับมาแน่เลย ครูไม่ชอบวนนะ รอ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  สวยแล้วไง และสวยจัดเลยตอนนี้ปวดอึดันมาปวดอึด้วย ไปไปเราวิ่งไปห้องน้ำกันดีกว่า ห้องน้ำอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย ห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ไหน เออทุกคนบอกว่ามันสวยแล้วผมมองแล้วไม่เห็นเลยตอนนี้ แล้วห้องน้ำก็ไม่เจอด้วยนะ อ่ะ มาเริ่มตามใหม่กันเลย เพราะว่าไม่เจอห้องน้ำครับ ตาก่อนครับ ห้องน้ำไม่เจอห้องน้ำตาก่อนอะ โอ้ย สวยเลยเรา ดูครับ โอ้ สามนาฬิกาแล้วอีกเหลืออีกสามนาฬิกา เราจะรอดไปกันเพื่อน โอ้ แล้วก็นั่งเรียนรอครูมาครับ รอครู อ้าว ครูมาแล้ว อืม ดูเหมือนว่าครูจะมาแล้วนะครับ อืม ว่าไงครับคุณครู อืม มีเด็กคนไหน มันแอบกิน แอบลุกจากโต๊ะไหนเนี่ย ไม่มีสินะ โอ้โห โอ้ย ครูวิ่งกลับมาอย่างไวครับ เพื่อนตายครับ โอ้โห โอ้ย เพื่อนไม่ หลบเพื่อน โอ้ย จะออกไปทำไมครูยังไม่ไปเลย ต้องเติมน้ำกินกันหน่อยมา ชื่นใจหน่อย เอาตอนนี้ก็เหลือผมเล่นคนเดียวแล้วนะครับทุกคน อืม เหลือผมเล่นคนเดียวแล้ว ซวยแล้วไง ซวยละไง โอ้ย ขึ้นไปเอาแฮมเบอร์เกอร์ไปกินดีกว่า ขอแฮมเบอร์เกอร์ที่หนึ่งครับ อืม ขอกินแฮมเบอร์เกอร์ก่อน ครูอย่าเพิ่งออกมานะ อืม อร่อยเลย อืม เอามาอีก เอาไว้ตุนไว้เผื่อ จะได้ไม่ต้องเอามา โอ้ย ครูมาแล้ว ครูมานั่นไง ครูมาแล้ว ครูมาแล้ว โอ้ย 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 รถเราหมุนหมุน โอ้ ครูวิ่งไล่ตามครับ ดูครับ วิ่งกับพี่เติร์น นี่ กลับไปที่โต๊ะเรียนของเรานะ ไม่มีอะไรครับคุณครู ผมมานั่งโต๊ะเรียนอยู่ตั้งนานแล้วอะ อืม ครูวิ่งมาแล้ว โอ้ ครูไปดูอะไรตรงนั้นอะ ว่าผมอยู่ตรงนี้ครับ ครูดูอะไรครับ ฮะ ครูไปดูทางนั้นวะ เหมือนว่าตอนนี้ไฟจะดับไปแล้วนะ แล้วครูก็หายไปไหนไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ปกติครูต้องเดินเข้าห้องนะ เหมือนว่าครูเดินเข้าไปในห้องนั้นทำไมไม่รู้เหมือนกันนะ เอ๊ะ แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรครับ อีกแค่สองชั่วโมงแล้วก็จะรอดแล้ว โอ้ อีกสองนะ โอ้ย มาแล้วนี่ไงวาร์ปมาเลย อืม ไม่มีอะไรผิดปกติครับ โอ้โห ผมอ่านหนังสือไม่นั่งก็นานแล้วนะครับ โอ้ สวยแล้ว ออกซิเจนเราจะหมด เราไปเติมออกซิเจนกัน โอเค เติมออกซิเจนเรียบร้อย มา กินน้ำ กินเบอร์เกอร์ให้เรียบร้อย ก่อนที่ครูจะมานะ ทุกคน เดี๋ยวขอขึ้นไปหยิบแฮมเบอร์เกอร์เมื่อตุนก่อน จะได้ไม่ต้องขึ้นไปเอาบ่อยๆ เพราะว่าครูมันชอบเกิดแถวข้างบนนะ ก็คือครูมาอยู่แถวข้างบนแหละ อ่ะ กินด้วย แล้วก็เอาไปด้วย ไป เอออร่อยเลยอิ่มเลยอิ่มอิ่มเลยอืมอิ่มเลยเนาะทุกคนเนาะ อู้ไปเลยไป ตอนนี้ก็โซโล่ครับเพื่อนในเซิร์ฟก็ออกไปหมดแล้วนะอีกแค่ชั่วโมงเดียวแล้วก็รอดแล้วโอ้ยกูดูว่าโอ้โหวิ่งตามมาโคตรไว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณครู ตอนนี้พวกเราสบายดีกันมาก อ่านหนังสือมีผมอ่านหนังสืออยู่คนเดียวที่นักเรียนคนเหลือที่เหลือตายหมดแล้ว มีผมที่เป็นนักเรียนอยู่คนเดียวนะ ผมได้เกียรติสี่แน่เลยวะทุกคน ทุกคนว่าไหม <laughs> ได้เกียรติสี่แน่เลยอ่ะ ตอนนี้ก็ไฟดับอีกแล้วนะหกนาฬิกาสี่เหลือที่หนึ่งชั่วโมง หกนาฬิกาเลยหกนาฬิกาไปเลยทุกคนครูเดินเข้ามาอ้าวนี่ไงหกนาฬิกาแล้วรับห้าเหรียญกับการเอาชีวิตรอดนะหูเอาชีวิตรอดแล้วทุกคน อ่ารอดแล้วเราไปไหนต่อฮะ เออรอดแล้วเราไปไหนต่อ เอออะไรอ่ะ เออ โอ้โอ้มีการศึกษาในที่สุดก็หกโมงเปิดใช้งานพลังงานเวลาเครื่องอะไรสักอย่าง โอ้หกโมงแล้วโอ้โหกลับบ้านรถรถมาใช่ไหมเนี่ย โอ้รถโรงเรียนมารับแล้วกลับบ้านได้เย่ อะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Dogking TK ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายทุกคน